ตำรวจกดไฟกดไฟตำรวจไหนตำรวจ พี่บอกไงพี่บอกไง ว้าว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  โอ้โหโอ้โหดูครับดูครับ มาเล่นครั้งแรกครับ <laughs> วิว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 ไถไถไถ โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิววิววิวกดไฟด้วย ไหนไหนไหนทำไงยกขานานไง วิว อ่า go วู้วู้ยกขานาน <laughs> ยกขานานไง ยกขาด้วย เอ้ เอ้ อ่ายกขาด้วยยกขาด้วย เอ้เอ้เอ้
นี่ค่ะ น้องกฤษมาเล่นสกูตเตอร์ที่ดีแคทลอนค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เริ่มเก่งแล้วนะคะ โอ้โห น้องกฤษเริ่มเล่นเก่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูป๊าป๊าเล่นเป็นเพื่อนน้องกฤษด้วย น้องกฤษ โหเริ่ม โอ้โห ก็ยังจะมีติดขัดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไป นิดหน่อยลูก นิดหน่อย มาเลย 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 น้องกิตตัดเลนไปทางนู้นแล้ว ผิดเลนครับแอดแอด ผิดเลนครับ ไปเลย โอ้โห เริ่มเล่นเป็นแล้ว เริ่มเลี้ยวได้แล้วนะคะ
กินมาลองอันนี้ไหมลูก นี่ นี่ ลองดูลองดูเหมือนกัน
โอ้โห มีเปลี่ยนอันด้วยนะคะป๊าป๊าบังกล้องเต็มๆเลย โอ้ยอันนั้นเขาเลี้ยวง่ายด้วยนะน่ะ อันนั้นน่ะ อันนั้นเลี้ยวง่ายด้วยนะน่ะ
เออแต่เขาบอกไม่ได้ เขาต้องสั่งน้องก่อน
เธอก็อย่าเพิ่งให้ลูก expert